พี่ตีแบดวัน
ผู้เดินมาทำไม
สัปดาห์ละ2 วัน
อ๋อไม่มีเหนื่อยไม่มีหอบไม่มีหน้ามืด
มาทำไม
หน้ามืดโอ๊ย
กลับหลุมนะ
ได้ไงแล้ว
กลับหลุมเลย
สุดๆแต่ว่าเหนื่อยเฉยๆไม่ใช่เหนื่อยแบบเหนื่อยแล้ว
ผู้เดินกลับหลุมเลย มาทำไมคะ
เหนื่อยแต่มีแรง
เหนื่อย
มาทำไมคะ
แบบฟิต
ผู้เดินมาทำไม
ไม่มีหน้ามืด
กลับหลุมเลยโน่นหลุมอยู่โน่นโน่นไปเลย
ดูพี่ปรีดาพี่ปรีดานี่ก็
ไปเลยค่ะ
เหมือนกัน
กลับหลุมเลยค่ะ
แต่ก่อน
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยผู้เดินน่ะ เห็นแกกิน
โอ้
อะไรอย่าได้มาวาง
คือคุณก็ลองนึกภาพนะครับเวลาสอนหนังสือเนี่ย
เอาคันคันคัน
โห
เรียกว่า ล้าทั้งสมอง
ไปเลยค่ะ
อ่า
อ้วนจนตัวกลมแล้วค่ะ
เริ่มมีอาการ
แม่ดูเนี่ยเห็บเผิบเข้าป่ะเนี่ย
เหนื่อยง่ายเวลาเราออกกำลังกายตีแบดอย่างที่บอกนะครับเมื่อก่อนเคยตีกัน4-5
ค่ะ
เซต
เผลอไม่ได้นะยิ่งดูแลยากขนเธอ
ตายแล้ว
อ่ะคันเข้าเอาคันคัน
คือแปลว่าสุขภาพเราแย่ลงตอนที่เราอายุมากขึ้น
พี่บอกเลยบอกว่าอ่ะเอาไปลองกินดูเลย
อะไรที่ทำให้พี่วูมั่นใจถึงได้แนะนำให้พี่ปรีดาทาน
เอา
ตัวเรา
ขาน้อยๆ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราทุกคนเนี่ยเรารู้ดีที่สุดถูกไหมครับคือมันดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนมย้อยๆเนี่ยนมเนี่ยนมเนี่ยฮะ
ไปเจอของอร่อย
อ่ะ
เราก็ต้อง
นมเฉาแก่เนี่ยนะ
อร่อย
อ่ะไปเลย
ค่ะ
เพราะงั้นเรา
กลับหยุมเลยไม่ต้องเลย
คนที่
ไปเลย
อยู่กัน
ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเลย
นะ
ไปเลยพูดเดินเนี่ย
ลองกิน
ไปเลยไม่ต้องมาถูถูท่าไหนไอ้ไม่ต้องเลยพูดเดินเนี่ยดูทำไอ้ไม่ต้องเลยเอาไปเลยนะ
ทีวี
เอาไปเลยนะพูดเดินเนี่ยไม่ต้องเลย
ครับที่ส่ง
ไปเลย
200 เมตรส่ง
ดูทำมองเฮ้ย
พี่
ไปเลยนะคนอ้วนเนี่ย
พอเขากิน
ไม่ต้องเลยดูกินดู
นี่เขาไลน์
ไม่ต้องเลยนะดู
เขาถ่ายรูปที่พี่อยู่ในทีวี
ไม่ต้องเลยนะคนอ้วนเนี่ยไอ
4 5 ทุ่มตื่น6
้
โมงเช้าทุกวัน
ไปเลยนะคนอ้วนเนี่ย
ยาวอ่ะ
กลับหลุมเลยนะ
มันตื่นมา
ไม่ต้องเลย
มันเหมือนอีกโลกนึงอ่ะ
ร่างกายได้ฟื้นฟู
ไม่ต้องเลย
ที่บอกแล้วไงว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้องเลยคนอ้วน
ผลต่อร่างกาย
จุ๊บแม่จุ๊บแม่
โรงงานการผลิต
ดูอ้วนไม่อ้วนนะดู
เป็น
คันเข้าไม่รู้คันอะไรนักหนา
เสียงเนี่ย
เอาคันเข้า
คือแปลว่า
เห็บเข้ามั่งมาไม่รู้
แล้วขึ้นโรงงานได้มาตรฐาน GMP HACCP นะครับจาก Intertek คือเป็นมาตรฐานของโรงงานที่ได้มาตรฐานโลก
ค่ะพี่ชมพูนี่ไม่ธรรมดาดูลึกไปถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบด้วย
ครับอันนั้น
นี่เนี่ยลูกไม่สะดุดอะไรเนี่ย
ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือว่า
ไปตั้งเลย
วัตถุดิบมีคุณภาพ
อ่ะคันอีก
กระบวนการผลิต
แล้วคันตรงนั้นเดี๋ยวคันตรงนี้
ความรู้ในการผลิตมีคุณภาพจึงจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดี
ไปตั้งเลยคนอ้วนนี่
ดูไปถึงรางวัลการันตีคุณภาพ
บอกเลยว่าได้รับรางวัล